ก็สวัสดีครับเพื่อนคลิปนี้นะครับมาอัปเดตราคาเหรียญ Bitcoin กันนะครับ ว่าควรจะเข้าหรือไม่เข้าหรืออะไรยังไงนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย สวัสดีเพื่อนคนนะครับ ผมก็พิชจาก iPitch Studio นะ วันนี้เดี๋ยวจะอัปเดตในช่อง Everyday Trade นะครับ ก็เป็นว่าไม่ได้อัปเดตมายาวนานนะครับสำหรับของตัวช่องนี้นะครับ ก็ เอาเป็นว่าไปดูกันเลยดีกว่านะ ตัดภาพมาที่หน้าจอนะครับ วันนี้เดี๋ยวอัปเดต BTC เพราะว่ามันก็สวิงขึ้นขึ้นลงลงมา หลายรอบแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา เป็นตัววิเคราะห์ เป็น indicator หลาย ๆ ตัวนะครับ เอามาดูกันนะครับ ก็ในชุดนี้นะครับที่ผมมองเป็นภาพใหญ่นะครับ ผมอันนี้เป็นกระดาษทดผมเองนะครับ Bitcoin USD นะ ผมมองภาพใหญ่ตอนนี้เนี่ยเป็นชุดนี้นะครับ ขึ้นมาตรงนี้เป็น A นะครับ ชุดนี้เป็น B นะครับ ขึ้นไปตรงนี้เป็น C นะครับ ตรงนี้ก็ลงมาเป็นขึ้น X ขึ้นลูกใหญ่เป็น A ตรงนี้เป็น B แล้ว ลุ้นนะครับว่ามี C อีกสักรอบนะครับ ทีนี้ question กันอยู่นะครับว่า จุดนี้นะครับ ไอ้ B ตรงนี้เนี่ย มันจบยังวะนะครับ ก็ มันมีการทิ้งตัวลงมานะครับ เดี๋ยวจะซูมเข้าไปให้ดูนะครับ คือให้เทียบดีกรีนะครับดีกรีชุดนี้นะครับ B ตัวนี้ B ตัวนี้นะครับ B ตัวนี้มันยังดูสั้นไปนะครับ บางทีมันอาจจะยังเคลื่อนที่ไม่จบของมันนะครับ อาจจะไปจบนู่นกรกฎาหรืออะไรเงี้ยว่ากันไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับมันก็ดีดขึ้นมานะครับ question อยู่ว่าเป็นคลื่นชุดใกล้ๆเหมือนตรงนี้หรือเปล่านะครับ เนี่ย คลื่นตรงนี้นะครับ ก็คือเป็น B ย่อยในตัว ชุด B นะครับอ่ะมาทำแผนใน BTC USD นะครับ ตัวนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับ คิดว่าชุดตรงนี้นะครับเป็นคลื่น A นะครับกึ่งๆคล้ายๆโซนๆตรงนี้นะครับ แล้วมันจะมีproject ขึ้นแล้วเดี๋ยวมันจะมีย่อลงมานะครับ เนี่ยผมก็มองอย่างนี้นะครับ ว่าชุดเนี้ยน่าจะเป็นชุดคลื่น B sideway ออกข้างตรงนี้ เพื่อที่จะทำคลื่นอีก 1 ชุดนะครับ ขึ้นไปเป็นคลื่น ABC X ABC นะครับ แต่ทีเนี้ยมันก็จะมีอารมณ์ประมาณว่าถ้ามันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดนะครับ ชุดนี้มันจะเป็น 1 2 3 4 5หรอ หรือ 1 2 3 4 5อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าผมยังเชื่อว่าตรงนี้นะ มันจะเป็นคลื่น x แล้วเป็น A B C อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมยังมองว่ายังเป็นภาพนั้นอยู่นะครับ ก็เอาเป็นว่ามันยังพอเป็นไปได้นะ เราก็มาลองเล่นกันในคลื่นพวกนี้กันนะครับ ทีนี้นะครับเพื่อนๆก็ จะให้มองอย่างนี้นะครับว่าถ้าเกิดเรามองชุดนี้เป็นคลื่น A นะครับคลื่น B ตรงนี้เราก็ต้องลุ้นนะครับว่าเอ๊ะมันจะเป็น รูปแบบ pattern อะไรได้บ้างนะครับ ถ้าเกิดมองแบบด้วยสายตาตรงนี้นะครับ ถ้าชุดนี้เป็น A B C ลงมานะครับ ตรงนี้นะครับ คลื่น B เนี่ยมันจะต้องกินเวลานานหน่อยนะครับ เราก็อาจจะต้องมาพิจารณาในเรื่องของสัดส่วนกันนิดนึงนะครับ จุดตรงนี้เนี่ย ผมขอวัดเป็นแกนเวลานะครับ ตรงเนี้ย เริ่มคลื่นที่เราคิดว่าเป็นคลื่น A นะครับไปถึงจุดตรงนี้นะครับ 73,000 74,000 โซนนี้นะครับ ก็กินเวลา51วันนะครับ แล้วก็มาลองตีตรงนี้ดูนะครับปึ๊บเฮ้ยมันเกินแล้วเว้ย <laughs> ก็มีสิทธิ์นะที่ชุด B จะจบแล้วหรือเปล่าแต่ตรงนี้นะครับ มันจะจบตรงนี้เนี่ย อาจจะไม่ค่อยสวยนะครับมันจะกินเวลาน้อยไม่รู้เหมือนกันนะว่า แกนเวลาเนี่ยสำคัญขนาดไหนผมเองนะครับก็ลุ้นถ้ามันจบตรงนี้เลยนะครับมันก็ไปอย่างนี้ปื๊ดไปเลยนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่นะมันมักจะไม่เป็นอย่างนั้นนะครับผมก็เลยให้ตรงนี้นะครับเป็นชุดเนี้ย ทั้งชุดนะครับเป็นคลื่น A ที่อยู่ใน ชุด B ตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวตรงนี้อาจจะเป็น B แล้วจะมี C มาอีกหนึ่งชุด เนี่ยนะครับ ภาพคลื่นเนี่ยที่จินตนาการจะอยู่ประมาณอย่างนี้นะครับแต่ทีนี้นะครับ B ตัวนี้นะครับผมอยากจะให้ลุ้นนะครับว่า ให้มันเป็น strong B ขึ้นมานะครับขออีกสักหนึ่งชุดนะครับ ที่แบบเบรกขึ้นไปนะครับ ผมนะครับก็จินตนาการของผมเองนะครับโดยคือเทรดมาเนี่ยก็จินตนาการมาโดยตลอดนะครับเนี่ยให้มันเป็นอย่างนี้นะครับ A B แล้ว C ลงมาตรงนี้นะครับถ้าเกิดเป็น strong B C fail นะครับ อิสสวยนะครับอันนี้เราก็เทรดกันด้วยการมโนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งนะครับพอเราคิดอย่างนี้นะครับก็เราก็มาทำแผนนะครับว่าเฮ้ยถ้าเราจินตนาการประมาณนี้แล้วนะครับอันนี้คือจินตนาการของผมนะครับ ผมว่าชุดนี้ผมลุ้นนะครับให้ตัวนี้เป็น strong B นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับมันก็มีขึ้นมาแล้วนะครับ ไส้ในมันเนี่ยพอจะเป็นอะไรได้บ้างนะครับก็ จุดนี้นะครับก็ยังมองอยู่ว่านะครับ ถ้าเราเล่นเป็นสายเรียกว่าเบรกนะครับ ตัวนี้มันเบรกแล้วนะนี่ เอ้ยเนี่ยตี trend line เฮ้ยมันเบรกขึ้นมามันมา test นะครับมา test เรียบร้อย แต่นะครับพอ test break นิดนึงมีคนทุบเบรกนิดนึงมีคนทุบนะครับเนี่ยทุบเรื่อยๆนะครับก็ คิดว่าครับเดี๋ยวมันจะต้องลงมาต่อนะครับพอมันมาชนอย่างนี้นะครับก็ต้องมาทำแผนว่าเฮ้ยมันจะย่อลงไปได้ถึงจุดไหนได้บ้างนะครับก็คือ วัดทั้งชุดนะครับสมมุติว่าตรงนี้เป็นคลื่น A ย่อย แล้วก็กำลังทำ B นะครับ เพื่อจะพุ่งขึ้นไป ทำคลื่น C ย่อยนะครับ ของชุด B ตรงนี้นะครับ เนี่ยทำเป็นคลื่นอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราจินตนาการไส้ในมันประมาณอย่างเงี้ยนะครับ จุดตรงนี้นะครับก็จะมี จุดที่น่าเข้านะครับ อยู่ตรงประมาณ 60,000 62,000ถึง 64,000ก็คือทำเป็นกล่องไว้นะครับ เดี๋ยวจะวาดเป็นกล่อง สี่เหลี่ยมไว้ตรงนี้นะครับ อยู่ในโซนนี้นะครับ น่าสนใจนะครับ ถ้ามันมาแย่ตรงนี้นะครับ ก็ เพื่อนๆสามารถแย่กันได้นะครับ ผมเองจินตนาการนะ อันนี้เทรดกันด้วยจินตนาการนะ ว่าเอ้ยรูปแบบเนี่ยมันอาจจะเป็นอย่างนี้ได้นะครับ ก็ โซนตรงนี้นะครับน่ารับอยู่นะครับ ถ้าเกิดตีด้วยกราฟนี้นะ เพื่อนๆลองไปตีด้วยกราฟอื่นก็ได้นะครับ ซึ่งแล้วแต่เพื่อนๆว่าจะจับคู่ไหน อันนี้เป็นแค่กระดาษทดนะครับ ก็ลองไปเล่นกับคู่เทรดที่เราเอามาเทรดกันนะครับ ทีนี้นะครับทำกล่องไว้ตรงนี้นะครับ ถ้ามาตรงนี้รับ1ไม้ รับได้นะครับ แล้วก็คัดไว้ตรงนี้เลยนะครับ ผมให้ว่า มันไม่ควรหลุด 60,000 นะครับ ถ้าเกิดเข้าตรงนี้ไปแล้วหลุด 60,000 เนี่ย คือ ที่เราคิดมาอาจจะผิดนะครับ มันอาจจะไม่ใช่ pattern ที่เรากำลังมองนะครับ มันอาจจะเป็น คลื่นตรงนี้ เป็นชุดอะไรสักชุดหนึ่งแล้วก็ลูดลงยาวๆอะไรเงี้ยนะครับ มันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะ <laughs> ไม่มีใครรู้อนาคต แต่ว่าเราทำแผนเนี่ยก็คือจุดเนี้ยรับแล้วไม่น่าเกลียดนะครับ ก็ ลองดูนะครับ ตรงนี้น่าสนใจ ทีนี้นะครับจะตีเป็นชุดย่อยของย่อยอีกอันหนึ่งนะครับ กรณีที่ขึ้นไส้ในนะครับ ไม่ได้เคลื่อนที่เป็น ABC มาตรฐานอย่างนี้นะครับ มันอาจจะเป็น small x wave นะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นแค่คลื่น x ก็เป็นไปได้นะครับ แล้วก็มาลองตีดูนะครับ ถ้าจินตนาการของเรานะครับไส้ในของ B เนี่ยเราก็มองเหมือนเดิมนะ ว่าอาจจะเป็นรูปแบบประมาณนี้นะครับ อันนี้แผน1ไปแล้วเนาะA B C ตรงนี้นะครับเป็นคลื่น x เสร็จแล้วมันจะมีคลื่น A B C ประมาณนี้อีกนะครับ ใจลึกๆนะ อยากจะให้เป็นรูปแบบอย่างนี้นะครับเป็นไส้ในที่แบบมันมีความ sideway up นะครับ A B C X A B C ทีนี้ถ้าเกิดเป็นรูปแบบนี้ผมก็จะมี จุดในใจอีกหนึ่งจุดนะครับ ที่แบบ เอาลองแหย่มารับตรงนี้นะครับ ก็คือเนี่ยตีเหมือนชุดที่ผมกำลังตีอยู่นะครับ ก็คือลงมาสักประมาณเอาสัก 0.5 0.5 0.6 ในโซนนี้นะครับ มันก็จะทำให้เราได้จุดเข้าอีก 1 จุดนะครับ เป็น แถว 64,000 ถึง 65,000 นะครับ อันนี้ก็แหย่ไปอีก 1 ไม้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับผมเอง ไม่ได้แนะนำการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับ เราก็เล่นไปตามหน้างานนะครับ เนี่ย อันนี้นะครับ A B C X A B C นะครับ ซึ่งมันจะ confirm ว่ามันจะเป็นประมาณอย่างนี้เนี่ย ได้ก็ต่อเมื่อนะครับ คลื่นถัดมาแม่งเกิดแล้วนะครับ ก็เอาเป็นว่ามันจะต้องมีแท่งเขียวก่อนนะครับ ทีนี้ตอนนี้ผมก็รอนะครับว่าเอ้ยมันมาแย่เนี่ย ผมอาจจะเข้าไปไม้เล็กๆก่อนนะครับ แถวแถวสัก64,000 65,000 64,400อะไรตรงนี้นะครับ แล้วก็มีไม้อีกไม้หนึ่งอยู่ตรงนี้ไม้จิ๋วๆนะครับ เผื่อมันลงมาจึ้งแล้วก็ดีดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูแท่ง day ในแต่ละวันนะครับว่ามันจะเป็นยังไง วันนี้นะครับก็ใกล้ปิดแท่งแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยเหลืออีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ปิดแท่ง ผมเชื่อว่าไม่มีปาฏิหาริย์หรอกนะครับ ในแท่งนี้นะครับ คิดว่านะใน timing ประมาณนี้เนี่ย จุดนี้นะ วันนี้หรือพรุ่งนี้นะยังแดงต่อนะครับ ตัวเนี้ยน่าจะยังหล่นลงมาต่อให้เรารับอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูชุดคลื่นย่อยในชุดนี้นะครับอพอดูในคลื่นย่อย 4H นะครับ อันนี้ที่เราทำแผนใหญ่ไว้นะครับ 4H เนี่ยมันเป็นประมาณอย่างนี้เนี่ยก็ผมสันนิษฐานเอานะครับว่ามันน่าจะลงต่อนะครับ ก็ในชุดนี้นะครับ น่าจะออกทรงเป็นอย่างนี้ครับ ABC นะครับ ไม่รู้นะว่าเป็นหรือเปล่านะครับ น่าจะมีแถวๆนี้แหละ64,500 65,000ก็คือพอตีหลาย ๆ รูปแบบพร้อม ๆ กันเนี่ยมันจะอยู่แถวๆโซนไอ้กล่องเขียวตรงนี้แหละนะครับ ที่คิดว่ามันน่าจะลงมานะครับเนี่ยเป้า 100 อยู่ที่ประมาณ 60,000 66,000นะครับ ส่วนเป้า 1.2 นะครับ อยู่ที่64,700นะครับ ก็อยู่แถวๆกล่องเขียวตรงนี้นะครับ ก็คือโซนนี้นะครับนี่ตีแบบนี้นะครับ ก็คือ A B จุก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  C แต่ก็ต้องลุ้นนะลุ้นกันต่อไปนะครับ มันไม่แน่ไม่นอนนะพวกนี้นะครับบางทีนะครับ ที่เราคิดไว้นะครับคลื่น X เนี่ยแกนเวลาเนี่ยมันก็พอเป็นไปได้แล้วนะครับ ในชุดย่อยตัวนี้เนี่ย ก็คลื่น X เนี่ยอาจจะจบในวันนี้เลยก็ได้นะครับ เนี่ยลงมาฟาบตรงนี้นะครับเอาเป็นว่าถ้ามันเบรก69,000ขึ้นไปได้แล้วเนี่ย ก็เฮ้ยอาจจะมองว่าเฮ้ยมันจะจบแล้วหรือเปล่านะครับ เนี่ยนะแต่ลึกๆนะครับ ผมก็ยังมองว่ามันน่าจะหลุดโลขยักนี้นะครับ66,000สมมุติว่าใครจะเข้าไปลุ้นในตรงนี้นะครับ ก็แนะนำว่าเข้าไปอาจจะไม่ต้องเยอะมากก็ได้นะครับ เพราะว่ามันก็ขึ้นมาสูงแล้วนะครับ เนี่ย แล้วก็ตั้ง stop loss ไว้ที่ยอดตรงนี้ หรือไม่ก็แถวๆโซนตรงนี้นะครับ มัน แล้วก็มีไม้รับไม้อะไรอย่างนี้อยู่นะครับ ก็ลองทำเป็นแผนการของตัวเองแต่ละบุคคลกันไปนะครับ ผมเองเนี่ยก็มองลึกๆไว้นะครับ ว่าลุ้นลึกๆ ไม่ให้มองลึกๆนะครับ ว่ามันจะขึ้นต่อเป็นรูปแบบชุดอย่างเงี้ยนะครับ เป็น small x wave ขึ้นไปนะครับ ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้เนี่ยก็น่าสนใจนะครับ แต่ทีนี้ทางนี้ทางนั้นนะครับ เพื่อนๆลองดูหลาย ๆ อย่างประกอบกันนะครับ ทีนี้นะครับ ก็มาดู Machine Learning นะครับ ผมไปเขียน Machine ตัวใหม่มานะครับ ไม่ได้ไปเขียนหรอกนะ ก็ไปเอาโค้ดของเขามานะครับ มาแก้ไขนิดหน่อยนะครับ ตัว Machine นะ V6 แล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยเล่น BTC USD ของ Binance นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ตั้งแต่ปี 2020 เป็นต้นมานะ มันเล่นทั้งหมด 7 ไม้เองนะครับกำไรไป 500%นะครับ ก็เรียกว่าเฮ้ยใช้ได้อยู่นะ ทีนี้นะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้สัญญาณ buy มันมานะครับ แต่ว่าเล่นตาม strategy อันใหม่ที่ผมทำขึ้นมาเนี่ย มันยังไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าลูกคลื่นเนี่ย ผมมองว่ามันคล้ายๆชุดนี้อยู่นะครับ เนี่ย อาจจะต้องรอสัญญาณอีกสักหนึ่งรอบนะครับ มันถึงจะมีสัญญาณ buy ให้ซื้อนะครับ ก็คือคงจะต้องรูดลงมาจบ C แล้วก็ทำขยักเพื่อรอขึ้นต่อไปเนี่ย ก็อันเนี้ยน่าจะขึ้นสัญญาณ buy อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เอาเป็นว่าใน time frame 1วันนะครับ time frame day นะ ก็ machine learning มันขึ้นเขียวเป็นเทรนในชุดย่อยเนี่ยมันขึ้นแล้วนะครับ อ่ะอื่นๆนะ สัญญาณอื่นๆเนี่ยก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนอะไรนะครับ ก็ออกแนวว่ามันจะ sideway ออกข้างทั้งหมดนะครับ เนี่ยตัวRSI นะครับ ก็ลงมาจิ้มค่อนข้างต่ำนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ตอนนี้กำลังบินเตรียมขึ้นนะครับ บวกลบนะว่าไม่รู้ว่าถ้าจบชุดลงตรงนี้แล้วเนี่ย มันก็จะคล้ายๆอยู่ในโซนตรงนี้นะครับเนี่ยลงมา test นะครับ ลงมา test ตรง low เดิมนะครับ ก็เราทำแผนไว้แล้วเนาะว่ามีไม้ตรงนี้มีไม้ตรงนี้นะครับเราก็อาจจะเล่นตาม strategy ที่เราวางนะครับ ประมาณนี้เลย โอเค มาเดี๋ยวสรุปท้ายคลิปกันนะครับ ยาวแล้วนะครับคลิปนี้ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้นะ ผมวิเคราะห์ตามหลักหลายอย่างนะครับ เท่าที่ผมมีข้อมูลในสมองนะครับ ก็เอาเป็นว่าไม่ได้เป็นคลิปแนะนำการลงทุนนะครับ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าก็เพื่อนๆจะซื้อจะขายหรือจะอะไรก็ตามเนี่ยก็เป็นเรียกว่าเป็นความเสี่ยงของเพื่อนๆเองนะครับ ผมเองไม่ได้เอาผมเองมาวิเคราะห์ตามที่ผมคิดนะครับ ก็เอามาแค่แชร์ให้เพื่อนๆนะครับ ถ้าใครถูกจริตกับแนวคิดของผมก็ลองเอาไปลอกแล้วก็ไปทำการบ้านเพิ่มเติมนะครับ ไปวิเคราะห์ คิดวิเคราะห์แยกแยะเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยผมยังมองว่ามันยังพอจะไปต่อได้นะครับ ในชุดคลื่นย่อยเนี่ย ในย่อยของย่อยของย่อยเนี่ย ผมว่าน่าจะกำลังทำคลื่น B คือ sideway up ขึ้นไปนะครับ ผมมองอยู่ในภาพที่เป็น small x wave ขึ้นไป A B C X A B C นะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมันก็มีการย่อลงมาแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ถึงเป้าที่ผมคิดไว้นะครับ ก็เป็นว่าถ้าใครอยากจะลองเทรดดูนะครับ ลองไปทำแผนของตัวเองกันดูนะครับ ผมเองเนี่ยมาตีออกมาเป็นพอเป็นแนวทางเนี่ยก็น่าจะแถว 60,000 กลางๆ 64,000 65,000 63,000 64,000 65,000 อยู่ในโซนนี้นะครับ ก็พอที่จะรับสักไม้หนึ่งได้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนคนไหนตกรถมาจากข้างล่างเนี่ยก็จุดนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นจุดที่เข้าแล้วบาดเจ็บก็จะน้อย ถ้ามันขึ้นไป 70,000 ก็จะได้กำไรประมาณหนึ่งเลยนะครับ เอาเป็นว่าก็เป็นจุดเข้าที่น่าสนใจนะครับ แต่เพื่อนๆนะครับ อย่าลืมว่าเวลาที่เราเข้าไปเทรดแล้วเรียบร้อยเนี่ยเราจะต้องกำหนดจุด stop loss ให้มันชัดเจนนะครับ ว่าถ้าถึงตรงนี้ฉันจะยอมแพ้แล้วนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้าๆเนี่ยผมจะมาเอาเรื่องของการคำนวณ position size เนี่ยเอามาเป็นแนวทางให้เพื่อนๆแล้วกันนะครับอ่ะเอาเป็นว่าคลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้วยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องทั้ง iPitch Studio ช่อง EverydayTrade ช่องนี้นะครับ แล้วก็ช่อง PD Computer กันด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม